ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Raspberry Pi กันนะคะ จากเอกสารที่เรามีเนี่ยก็หลากหลายเลยค่ะ ทั้งรีวิว บทความเทคนิค
ครับ แล้วก็ข้อมูลจากผู้ผลิตเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ เป้าหมายคืออยากจะสกัดออกมาเลยว่า เอ๊ะคอมจิ๋วตัวเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ มีดียังไง ทำไมคนสนใจเยอะจัง
ครับผม Raspberry Pi เนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นคอมพิวเตอร์บอร์ดเดี่ยว ขนาดมันเล็กมากนะครับ เท่าบัตรเครดิตเอง เริ่มต้นในอังกฤษนู่นเลยครับ ปี 2012
โอ้นานแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มูลนิธิ Raspberry Pi ก็ทำมา เป้าหมายแรกเลยคือ อยากให้การเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์มันง่ายขึ้น สนุกขึ้น ที่สำคัญคือราคาถูกมาก ไม่กี่พันเองครับ
เรื่องราคานี้เอกสารผู้ผลิตก็เน้นตลอดเลยนะคะ แล้วถ้าดูจากบทความเทคนิค พวกบอร์ดเล็กๆ แบบเนี้ย ข้างในมันมีอะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็เหมือนคอมทั่วไปเลยครับ มี CPU ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม ARM นะครับ อันนี้จะเน้นประหยัดพลังงาน มี RAM แล้วรุ่นใหม่ๆหน่อยก็มี Wi-Fi มี Bluetooth มาในตัวเลย
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าครบนะครับ ทั้ง USB มี HDMI ต่อจอได้ ช่องเสียบหูฟัง ลำโพงบางรุ่นก็มีพอร์ต LAN มาให้ด้วย แต่ว่านะ ที่สำคัญมากๆเลย ที่บทความเทคนิคหลายชิ้นชี้ตรงกันก็คือ พอร์ต GPIO 40 ขานะครับ
อ๋อ GPIO
ครับ ตัวนี้มันเปิดโอกาสให้นักพัฒนาหรือ maker เนี่ย ไปต่อกับเซ็นเซอร์หรือพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ได้ค่อนข้างอิสระเลย
พอร์ต GPIO นี่เองที่ทำให้มันฮิตในหมู่นักประดิษฐ์มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ อย่างที่เราเห็นในรีวิวโปรเจกต์ต่าง ๆ เยอะแยะไปหมด แล้วเรื่อง OS ล่ะคะ ระบบปฏิบัติการเห็นว่าต้องลงเอง
ใช่ครับ ตัวบอร์ดเองมันไม่มีหน่วยความจำถาวรมาให้ เราต้องใช้ SD card ในการลง OS ซึ่งตัวทางการเลยก็คือ Raspberry Pi OS นะครับ พัฒนามาจาก Linux
อือฮึ
แต่จริงๆ ก็รองรับ OS Open Source อื่นๆ เยอะครับ Ubuntu ก็ลงได้ หรือแม้แต่ Windows 10 IoT Core ก็มีให้เลือกใช้ ขึ้นอยู่กับงานที่เราจะเอาไปทำเลยครับ ซึ่งความยืดหยุ่นตรงนี้แหละ ก็เป็นอีกจุดที่หลาย ๆ บทความชมกันเยอะ
เข้าใจเลยค่ะ ทั้งราคาถูก ทั้งยืดหยุ่น แต่ถ้ามองย้อนไปตอนเปิดตัว สเปคก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ทำไมรีวิวหลายเจ้าถึงให้ความสนใจ แล้วมันก็ฮิตต่อเนื่องมาได้ยังไงคะ
ผมว่าราคาคือประตูบานแรกเลยนะครับ มันทำให้ใครๆ ก็เอื้อมถึง ซื้อมาลองเล่นได้ง่าย ๆ แล้วก็ประกอบกับความเป็น DIY ของมัน ที่แบบเปิดกว้างให้เราไปสร้างสรรค์ไปทดลองไอเดียใหม่ ๆ ได้ โดยที่ต้นทุนมันต่ำมากๆ
ค่ะ
อย่างที่รีวิวต่างๆ บอก ชุมชนผู้ใช้ก็ใหญ่มากนะครับ มีคนคอยช่วยแก้ปัญหา มีโปรเจกต์ให้ดูเป็นตัวอย่างเยอะแยะเลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ไงครับ มันพัฒนาตลอด
ใช่เลยค่ะ บทความทางเทคนิคที่เราดูกันก็ชี้ว่ามันพัฒนาไปไกลมากจริงๆ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันต่างจากรุ่นแรกๆแค่ไหน
โอ้โห ต่างกันเยอะมากครับ ถ้าเทียบกับ Pi 1 ตอนปี 2012 อันนั้น CPU เป็น Single Core เองนะครับ 700 MHz RAM ก็แค่ 256 MB
โห น้อยมาก
ใช่ครับ แต่ตอนนี้มาถึง Raspberry Pi 5 เนี่ย CPU เป็น Quad Core 2.4 GHz แล้วนะครับ RAM ก็เลือกได้สูงสุดถึง8 GB มี USB 3.0 ต่อจอ 4K ได้ 2 จอพร้อมกันเลย
โห 2 จอ 4K
ครับ ประสิทธิภาพตอนนี้เนี่ยบทความรีวิวบางชิ้น ถึงกับบอกว่าใช้แทนเดสก์ท็อปสำหรับงานเบาๆ ได้สบายๆ เลยนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นแปลกๆ อย่าง Pi 400 ที่อยู่ในคีย์บอร์ด หรือ Pi Zero ที่เล็กมากๆ แล้วก็ถูกลงไปอีก
แรงขึ้นขนาดนี้ การใช้งานก็ต้องหลากหลายขึ้นมากแน่ ๆ นอกจากเรื่องเรียน เขียนโค้ด มีตัวอย่างโปรเจกต์สนุกๆ ที่เห็นจากรีวิวบ้างไหมคะ
เพียบเลยครับ มีตั้งแต่เอาไปทำเป็น media center ดูหนังฟังเพลงง่ายๆ ทำคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอย่างที่ว่า หรือทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ทำ NAS เก็บข้อมูลในบ้านก็ยังได้
NAS ก็ได้เหรอคะ
ได้ครับ หรือจะไปทาง IoT ควบคุมอุปกรณ์ Smart Home ทำระบบกล้องวงจรปิดส่วนตัว ทำสถานีวัดอากาศ หรือที่ฮิตๆกันก็สร้างเครื่องเล่นเกม Retro จุดเด่นที่ข้อมูลผู้ผลิตเขาเน้นมากๆ คือ มันกินไฟน้อยมากครับ
ฟังดูสนุกน่าลองทำตามมากเลยค่ะ แต่ว่า เอ๊ะ ในบทความเทคนิคบางส่วน เริ่มเห็นพูดถึงการเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมด้วย อันนี้จริงจังแค่ไหนคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นอีกทิศทางหนึ่งเลย คือเริ่มมีการเอาพายไปใช้ในโรงงานมากขึ้นจริง ๆ เพราะว่ามันคุ้มค่ากว่าระบบควบคุมแบบเดิมๆ อย่างพวก PLC ในบางงานที่ไม่ซับซ้อนมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันมีความยืดหยุ่นในการเขียนโปรแกรมสูงกว่า ใช้ OS ได้หลายๆ ขนาด ก็เล็ก ติดตั้งง่าย และก็เป็น Open Source ปรับแต่งได้เยอะ ชุมชนก็ยังช่วย support ได้ แม้แต่ในบริบทอุตสาหกรรม
พอจะมีตัวอย่างการใช้งานที่เราเห็นจากเอกสารบ้างไหมคะ ว่าเขาเอาไปทำอะไรกันในโรงงาน
ก็เช่น เอาไปใช้เก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ในสายการผลิตนะครับ หรือควบคุมเครื่องจักรที่ไม่ซับซ้อนมากนัก ทำแดชบอร์ดแสดงผลข้อมูล หรือเป็น gateway ส่งข้อมูล IoT ขึ้นคลาวด์ เดี๋ยวนี้ก็มีฮาร์ดแวร์เสริมเฉพาะทางที่ออกแบบมาให้มันทนทานขึ้น มีพอร์ตที่เหมาะกับโรงงานมากขึ้นด้วยครับ
ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่แบบทั้งทรงพลังแล้วก็เข้าถึงง่ายจริง ๆ นะคะ แต่จากรีวิวเนี่ยก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือถึงจะแรงขึ้นเยอะ แต่ก็ยังไม่เหมาะกับงานประมวลผลหนัก ๆ จริง ๆ จัง ๆ อย่างเช่นตัดต่อวิดีโอความละเอียดสูงมาก ๆ หรือเล่นเกมที่กราฟิกโหด ๆ นะครับ อันนี้ยังไม่ไหว
ค่ะ
แล้วก็ถึงแม้จะมีข้อมูลให้ศึกษาเยอะ แต่ก็ต้องอาศัยทักษะทางเทคนิคอยู่บ้างเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าซื้อมาเสียบปลั๊กปุ๊บใช้ได้เลยเหมือนคอมสำเร็จรูปทั่วไป
ก็ต้องเรียนรู้นิดหนึ่ง
ครับ แต่ข้อดีที่ทุกแหล่งข้อมูลพูดตรงกันเลยคือ ถ้าติดปัญหาอะไรชุมชนออนไลน์นี่พร้อมช่วยเสมอครับ หาคำตอบได้ไม่ยาก
งั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา Raspberry Pi ก็คือคอมพิวเตอร์จิ๋วๆ ที่ราคาประหยัดมากๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองมาไกลมากจริง ๆ นะคะ มีความสามารถรอบด้านเลย ตั้งแต่เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ ให้เราสร้างสรรค์โปรเจกต์สนุกๆ ส่วนตัว ไปจนถึงประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมก็ได้
ถูกต้องเลยครับ ด้วยความเปิดกว้าง ความยืดหยุ่น แล้วก็ชุมชนที่เข้มแข็งมาก ๆ ของเขา
ค่ะ
และสิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือว่า ด้วยเทคโนโลยีที่มันราคาถูกลง แล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นแบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการสร้างนวัตกรรม หรืออาจจะไปช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลในอนาคตได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจับตาดูต่อไปครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ